กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้ว ในป่าลึกแห่งหนึ่งที่เต็มไปด้วยต้นไม้ใหญ่ และลำธารที่ไหลเย็น มีกองทัพมดแดงที่มีความมั่นคง และความกล้าหาญเป็นพิเศษ มดเหล่านี้อาศัยอยู่ในรังที่สร้างขึ้นจากใบไม้และเส้นใยไม้ โดยที่ทุกวันพวกเขามักจะออกไปหาของกินและช่วยกันทำงานอย่างหนัก จนมีร่างกายแข็งแรงและอดทน วันหนึ่ง ขณะที่มดแดงกำลังออกไปหาน้ำจากลำธาร ช้างฝูงหนึ่งที่อาศัยอยู่ในป่าฝั่งตรงข้าม ได้เดินทางเข้ามาใกล้ๆ ราชาแห่งฝูงช้างชื่อว่าช้างทอง เขามีขนาดตัวใหญ่โตและมั่นคงในอำนาจ เมื่อฝูงช้างเดินมาถึงมดแดง มันมองเห็นรังมดแดงที่เต็มไปด้วยอาหารอันแสนอร่อย จึงตั้งใจที่จะทำร้ายรังมดเหล่านั้น เพื่อแย่งชิงอาหารของพวกมันมาเป็นของตน เมื่อมดแดงเห็นสถานการณ์ที่กำลังจะเกิดขึ้น พวกมันรู้ว่ามีความเสี่ยงที่จะสูญเสียบ้านและอาหารไป จึงมีการประชุมกันทันทีในกองทัพมด พวกเราคือทัพมดที่แข็งแกร่ง เราต้องยืนหยัดและต่อสู้เพื่อบ้านและอาหารของเรา ผู้นำมดแดงกล่าว พวกมันจึงตัดสินใจที่จะยกทัพออกไปต่อสู้กับช้างฝูงใหญ่ แม้ว่าพวกมันจะตัวเล็กและไม่สามารถเทียบกับช้างได้ในด้านขนาด แต่พวกมันก็รู้ว่าพลังแห่งการร่วมมือและความสามารถในการวางแผนสามารถเอาชนะได้ ในขณะที่ฝูงช้างกำลังเคลื่อนที่เข้ามาใกล้ๆ ราชามดได้จัดระเบียบทัพของตัวเองอย่างดี มดแดงทุกตัวแยกย้ายไปตามต้นไม้และพุ่มไม้รอบๆ เพื่อหลีกเลี่ยงการโจมตี จากช้างขนาดใหญ่ โดยใช้ท่าทางที่คล่องแคล่ว และชำนาญในการหลบหลีกการโจมตี การต่อสู้เริ่มต้นขึ้น มดแดงใช้ความเร็วและความสามารถในการทำงานเป็นทีมในการโจมตีช้าง ฝูงมดได้ปีนขึ้นไปที่ขาทั้งสี่ของช้าง และกัดจุดอ่อนของมันที่ขา ทำให้ช้างทองรู้สึกเจ็บปวดและเดินถอยหลัง ท่ามกลางการต่อสู้ที่ยืดเยื้อ มดแดงยังคงไม่ยอมแพ้ พวกมันร่วมมือกันดึงเอาสมุนไพรที่มีพิษมาทาบในรอยแผลที่ขาของช้าง ทำให้มันรู้สึกไม่สบายตัว และถอยทัพไปอย่างช้าๆ ฝูงช้างก็ไม่สามารถจะยืนหยัดต่อสู้ได้อีกต่อไป หลังจากการต่อสู้ที่ยาวนาน ช้างทองตัดสินใจถอยทัพพร้อมกับฝูงช้างทั้งหมด เพราะมันรู้ว่าความพยายามจะไม่สามารถเอาชนะมดแดงได้ แม้จะมีขนาดใหญ่โตและแข็งแกร่งก็ตาม เมื่อมดแดงชนะในศึกครั้งนี้ พวกมันยินดีและเฉลิมฉลองชัยชนะ ด้วยการร้องเพลงและเต้นรำอย่างมีความสุข มดแดงรู้ว่าความกล้าหาญและการทำงานร่วมกันสามารถเอาชนะอุปสรรคใหญ่โตได้ แม้พวกเขาจะมีขนาดตัวเล็กก็ตาม จากวันนั้นเป็นต้นมา มดแดงได้เป็นที่เคารพในป่าแห่งนี้ และการต่อสู้ครั้งนี้ก็กลายเป็นตำนานที่ถูกกล่าวขานมาจนถึงทุกวันนี้ ว่ามดแดงยกทัพต่อสู้กับช้างฝูงใหญ่ และได้รับบทเรียนว่า ขนาดหรือพลังไม่ใช่สิ่งสำคัญที่สุด แต่ความร่วมมือและความกล้าหาญต่างหากที่ทำให้สามารถเอาชนะอุปสรรคใหญ่โตได้ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังเรื่องราวดีๆ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ จะได้เป็นกำลังใจให้กับผม ขอบคุณทุกท่านมากครับ